หลายๆแห bon ่ง bon ก็ทำมาช่วยกันไม่ให้ทุกปีะคเลยโครงการที่จะช่วยโชตั้งแต่จอศิลชาครับหานิตห้าร้อยน่าจไปไปตรงไหนตรงครับตรงครับ

ประมาณนะครับขององค์การหาสุทจังหวัดชุมรีได้มาอุดหนุนให้กับพลเอกประสมเดชศิรชานะครับน่านศิริละชาจํานวน2ี่สิบล้านบาทนะครับเพื่ออุดหนุนในเรื่องของการซื้อเครื่องมือแพทย์ที่จําเป็นของทางโรงพยาบาลน,นะครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่องค์การหารสุทจังหวัดชุมรีได้ดําเนินการต่อเนื่องมาทุกๆปีนะครับ โดยทุกปีเนี่ยอ,องค์การขาหลวงสุจังหวัดจะได้มีการอุดหนุนก็ประมาณในการในการจดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดชนบุรีนะครับทุกอำเภอนะครับรวมทั้งโรงพยาบาลทางของสภาชาติไทยก็คือโรงพยาบาลสมเด็จนรีราชาด้วยนะครับซึ่งในการอุดหนุนในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือแพทย์ที่มีความทันสมัยในการที่จะรองรับผู้ป่วยนะครับที่มารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จนรีราชา ซึ่งปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จนาศิราราเป็นโรงพยาบาลหลักนะครับที่รองรับผู้ป่วยหรือว่าคนไข้ในเขตอำเภอศรีราชแล้วก็อำเภอข้างเคียงนะครับที่มารักษาเป็นจํานวนมากฉะนั้นความจําเป็นในการที่จะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะครับก็เป็นสิ่งที่จําเป็นองค์การหาสุขจังหวัดชุมรีก็เลยให้ความสําคัญตรงนี้แล้วก็ได้มีการประสานงานนะครับแล้วก็ทําโครงการในการอุดหนุนโรงพยาบาลสมเด็จนาศิราราเป็นประจาทุกทุกปีนะครับโดย แต่ละปีนั้นก็จะมีเงบประมานประมาณ20ล้านบาทนะครับให้กับโรงพยาบาลสมเด็จในทุกๆปีส่วนโรงพยาบาลอื่นในจังหวัดชุมนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการอุดหนุนนะครับตามความจําเป็นแล้วก็ที่โรงพยาบาลนะครับมีความต้องการนะครับอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นส่วนสําคัญในการที่จะช่วยให้โรงพยาบาลในจังหวัดชุมนีนั้นมีความพร้อมมากขึ้นในการดูแลรักษาผู้ป่วยดูแลดูแลสุขภาพให้กับประชาชนชาวจังหวัดชุมนีแล